พบและสัมผัสนะครับพระเอกที่กำลังซูซ่ามาแรงกำลังแซงรุ่นพี่กำลังหนีรุ่นน้องกำลังได้รับการยอมรับจากทุกๆสถานที่ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดนะครับของน้องกระตั้วอเนกลาภ อายุ 20 ปีพบกับพระเอกจากราชภัฏอ่างทองรุ่งอรุโณทัย
ชีวิตลิเก ต้องร่อนเล ไกลถิ่นชีวิตของคน ขายศิล เต้นกินรำกินไปทั่วดินแดน จะไกล หรือไกล จะขอรับใช้ แฟนแฟนทุกดินดอนทั่วดินแดนลำบากเหลือแสน ก็ จะทน ขอความเมตตา พี่ป้านาที่มา ทั้งหลาย ผมรุ่งอรุโณทัย ฝากเสียงฝากใจ กันอีกสักคน ผมรักทางศิลป์เที่ยวหากิน ก็เพราะความจน เลี้ยงพ่อแม่ แค่สองคน ทุกข์ก็ทน ด้วยความเต็มใจ สายลม โบกโบก สุดแสนอับโชคลมจางช่วยบอกพัดไปได้ ไหม บอกแล้วช่วยบอกผมนี้พูดออกมาจากหัวใจ ผมรุ่งอรุโณทัย ยังไม่มีใคร เมตตา การุณ ชีวิตลิเก ใครเขา จะเท เสน่หา เขาคบกันเพียงหน้าตา มองแล้วยิ่งพา ใจสับสน ขี้เลใจซื่อ นานๆสักมือ จะมีสักคน ขี้เลแถม ยังยากจน ตายแล้วไม่พ้น เป็นเคยพระอินทร์ ครับผม ขอสวัสดีทุกพี่พี่น้องๆทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เนื่องว่าเป็นงานพี่มิตรตัวเองก็มาช่วย ก็ถือว่าพี่มิตรเป็นพี่ชายคนหนึ่งของผม ก็เต็มใจมาช่วยเต็มที่และเนื่องในวันนี้เป็นวันเกิดของตัว ก็อย่าเพิ่งรีบกลับกันไปไหนอยู่ birthday กันก่อนนะครับ สาย ล ลม โบยโบ สุดแสนอับโชคลมจ้าช่วยบอกพัดไปได้ไหม บอกแล้วช่วยบอกผมนี้พูดออกมาจากหัวใจ ผมรุ่งอรุณโนไทยยังไม่มีใคร เมตตาการุณ ชีวิตลิเกใครเขาจะเท เสน่หา ยังขาดที่พึ่งพา ไว้วอนเทวา โปรดช่วยสักคน ช่วยดลจิตใจ จะมีไหมใคร ที่ไหน สักคน หากแม้สวรรค์ ช่วยดล คงได้พบคนจริงใจ สวัสดีครับผม ขอบคุณแม่เจนะครับที่ว่าวันนี้ก็เป็นแรงเชียร์แรงใจ ดีใจมากๆ ไม่ดีอย่าด่าแต่ก็ว่าได้ ออกแล้วครับ ลูกชายหมดแดง อย่าหนีไปไหน อย่านาอย่าแนง ผม ไม่ได้แกล้งร้องกล่าว ชีวิต โดดเดี่ยวเดียวได้ นามผม ชื่อไอ้ดอกดิน ต้องถูกทางถาก จากถิ่น แต่ใจ ไม่สิ้น ห่วงสาว ห่วงแต่เฟื่องฟ้า ที่ข้าใฝ่ฝัน จากน้อง มานานแล้วนี่ เวลาผ่านไป หลายปี น้อง จะคอยพี่ หรือเปล่า จะกลับไปหา แฟนสาว ก็กลัวแก้มขาวกับกอ เอจะรอ หรือจะหลอกลวงเรา ครับผม ขอบคุณครับ วันนี้ตั้งใจเอาไว้ จะเดินทางกลับหมู่บ้านเพื่อจะไปหาเฟื่องฟ้า เดี๋ยวก่อน วันนี้ตั้งใจว่าจะกลับไปหาเฟื่องฟ้าเพราะตั้งแต่ออกมาจากหมู่บ้านก็ตั้งใจเก็บเงินไว้ก้อนหนึ่งวันนี้หมายมั่นตั้งใจเอาไว้ว่าจะไปสู่ขอเฟื่องฟ้าแต่งงานยังไงก็บนบานศาลกล่าวขอให้ได้ด้วย